ช่วงนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะ หลังจากตำรวจได้นำตัวชายชาวต่างชาติ ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีระเบิด ควบคุมตัวที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ะ ติดตามจากคุณบุษยาอุ้ยเจริญค่ะ
ค่ะคุณอรการคะผ่านมาแล้วร่วมสามชั่วโมงค่ะที่เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยกับเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์มาสอบปากคำที่มทบสิบเอ็ดแห่งนี้โดยขณะนี้ยังคงสอบปากคำอยู่ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ก็บอกว่าผู้ต้องสงสัยนั้นมีรูปพรรณสันฐานคล้ายกับมือระเบิดค่ะ คณะนายตำรวจนำโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายตำรวจที่เกี่ยวข้องซึ่งเดินทางไปรับตัวผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับคดีระเบิดที่บริเวณศาลพระพรหมแยกราชประสงค์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาจากจังหวัดสระแก้วและนำตัวผู้ต้องสงสัยขึ้นรถตู้มาสอบปากคำที่กองพันฐานราบมณฑลฐานบกที่สิบเอ็ดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ผ่านไปร่วมสามชั่วโมงแล้วยังคงสอบปากคำและไม่มีใครเดินทางกลับออกมาท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมีการตรวจตรารถที่เข้าออกทุกคันและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนหรือบุคคลภายนอกเข้าไปด้านในแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทีมข่าวสำนักข่าวไทยได้สอบถามไปยังพลตำรวจเอกจักรทิพย์ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนในคดีนี้ยืนยันว่าหลักฐานที่สำคัญที่เชื่อว่าผู้ต้องหาที่จับกุมตัวได้ในวันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่ราชประสงค์และสาทรคือลายนิ้วมือแฝงซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานยืนยันว่าลายนิ้วมือของผู้ต้องหาในวันนี้ตรงกับลายนิ้วมือแฝงที่พบในห้องพักย่านหนองจอกจึงเชื่อว่าจะรู้จักกับผู้ต้องหาที่จับกุมได้ก่อนหน้านี้ในข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์ส่วนจะใช่บุคคลเดียวกับผู้ต้องหาที่ใส่เสื้อสีเหลืองที่เป็นมือวางระเบิดหรือไม่นั้นจากประสบการณ์สืบสวนสอบสวนเมื่อดูตัวผู้ต้องหาตัวจริงแล้วแล้วเทียบกับภาพสเก็ตและภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามีใบหน้าและรูปพรรณสันฐานคล้ายกับชายเสื้อเหลืองคนดังกล่าวมากโดยเฉพาะจมูกที่เป็นจุดสังเกตรวมทั้งกางเกงที่ค้นพบในกระเป๋าเป้ในวันนี้ก็เหมือนกับกางเกงตัวเดียวกับที่ชายคนดังกล่าวใส่ก่อเหตุด้วย และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดเดินทางกลับออกไปและทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนมาอยู่ในบริเวณนี้ด้วยค่ะคุณอรการคะ